ครับสวัสดีครับทักทายกันยามมื้อเช้าคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ก็ เข้าป่าหาเห็ดครับ บ่ได้เข้ามา สองสามมื้อเนาะครับ ครับก็ มาตามมาลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะครับพอได้เก็บ ในช่วงที่เห็ดวายเนี่ยเนาะครับช่วงเห็ดก็ออกบ่หลายครับ ครับไปตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้เห็ดหยังแหน่เนาะครับไปกันครับ ครับดอกแรกแห่งมันครับเสามานี่เห็ดกอครับเห็ดกอแดงครับดอกงาม ขาวดินครับดอกงามครับ ครับอีกดอกครับ ครับเห็ดโพนครับดอกงามครับ เห็ดโพนเห็ดไข่ครับ ครับอีกสองดอกยางงามครับ เอาไปปนครับ ปนแสบครับเพื่อนนี่ ดอกใหญ่งามเลย ครับเห็ดแดงซี่ครับบัดนี้ ดอกงามครับ อีกสองดอก ครับอีกดอกครับ อยู่เงาใหม่ครับดอกงามครับ อีกดอกครับ ดอกงามเลยครับเห็ดแดงซี่ครับ แกงหวานๆครับ ขายาวเลยครับ ดอกน้อยงามครับ อีกสองดอกครับ อีกดอกครับงามๆครับ แดงซี่ออกครับ แต่ก็บ่เห็นหลายปานใดครับ อีกสองดอกครับ อีกดอก ครับอีกสองดอกงามครับ สองดอกติดกันเลยครับ จุ่มงามครับ ขาวยาวเลย ครับอีกดอกครับ อีกดอกครับ ดอกงามเลยครับ เห็ดแดงสีออกเดือนธันวาครับ ครับอีกดอกน้อยครับดอกงามครับ ครับ อีกดอกมาอีกดอกครับ ครับอีกครับครับดอกงามครับ ครับเห็ดกอแดงครับดอกใหญ่ๆงามเลยครับตูมงามเลย อุ้ยครับ ขาตันงามเลยครับ ปาดครับบัดนี้สองดอกอย่างจังเลยครับบานงามๆเลยครับ อุ้ยเอาส่วนดอกคนครับ ขาครับอลังการเลยครับดอกนี้ อลังการเห็ดกอครับเห็ดกอใหญ่ ดอกเดียวกับเต็มตาเลยครับ ครับอีกดอกครับใหญ่กันงามเหมือนกันครับ อุ้ยครับ งามครับ ครับอีกดอกครับเห็ดกอครับ แล้วโผล่ขึ้นมาครับ ดอกงามครับ ครับผลงานวันนี้ครับหมานพอได้แกงครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับ พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าสวัสดีครับ